ไม่มีเงิน ไม่มีทอง ที่จะขอก็มีจะขอให้เธอไป ไม่ต้องสงสาร ไม่จำเป็น <laughs> ตัวเธอจะไปมีเขาก็แล้วแต่เธอ ก็เพียงคนมันรักเธอจริง ที่ไหนกัน ก็คนมันรักเธอไป อีกแล้ว ใจสั่งให้มาถึงแบบนี้ ก็คนมันรักคนนี้ถึงแม้ว่ามันไม่มีอะไร ขอได้ไหม คำตอบจากเธอคนนี้ คนเดียว ว่าเธอรักฉันจริง อย่างที่ใครเขาพูดกันถ้าเธอจะรักฉันคงจะดีใจ ถ้าเธอไม่ได้รักกันคงเสียใจ ถ้าเกิดมันเป็นพรหมลิขิตหรืออะไรก็ช่างมัน ขอมีเธออยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมเธอ